โอ้ดอกไม้ ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยนี่ สีสวยเนาะ นี่ก็ยังบานไม่หมดเลยจ้ะ หลายวันแล้ว นี่ นักน้ำฝนจ้ะฝนตก <laughs> หอมหอม หอมมาก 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 โอ้ห้าโมงแล้ว ห้าโมงแล้ว บ้านหลังเพื่อน โอ้ย เสียง เสียงเขากินเกสรเงงเงงเงงโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตอม อย่าตอมกลัว มะลิกำลังบานจ้ะ นู่นซุ่มนุ่นบานหมดแล้วจ้ะ ดอกโบตั๋นเนาะ นี่วันนี้ปลูกนี่ โอ้ ทำไมใช่ตูดล่ะ ไม่ใช่ตูดล่ะ อืม ตรงนี้ยังไม่บาน ดกดก ถากก็กินนี่ โอ้ยดูดกดูเนาะ ดอกโบตั๋นเนาะ เขาอยากให้ฝนตกเลยเนาะ ฝนตกเราไม่ไหวเนาะ <laughs> หักหมด สวย เนาะ สวยสวยสวย เนี่ยถากมันกินรักกะไรนี่ หลายต้นอยู่จะมากินแถวนี้กินหมดเลย ถ้าฟังข้างหน้าไม่เคยกินฟังข้างหน้านู่นข้างหน้างามอยู่เนาะ ข้างหน้ามันมีแดดจ้ะข้างนี้มันไม่แดดถากมันไม่ชอบแดด